สวัสดีครับผมดรชัวครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการตรวจเช็ค Timeline ของตัวเองนะครับ ว่าเราได้ไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ ในช่วงยุค Covid-19 นะ โอเคนะครับ บอกก่อนอย่างแรกเลยนะครับ จะใช้วิธีการนี้ได้คุณต้องใช้ระบบ iOs นะครับ ใช้ได้กับระบบ iOs นะณตอนนี้นะครับของผมนะ ผมใช้ iPhone เจ็ด Plus นะครับ โอเค เริ่มแรกไปที่การตั้งค่าครับ จากนั้นให้เลื่อนหาไปที่คำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ คลิกหนึ่งที่นะครับ จากนั้นไปที่คำว่าบริการหาตำแหน่งที่ตั้งนะครับ อ่า กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ เราจะเจอคำว่าบริการระบบนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการระบบเนี่ยให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าตำแหน่งที่ตั้งสำคัญนะครับ กดเข้าไปในตำแหน่งที่ตั้งสำคัญนะครับ ระบบจะให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยการสแกนลายนิ้วมือ หรือหากใครใช้ในรูปแบบของ password เราก็จะได้ใส่ password เข้าไปนะครับ หรือใครใช้ระบบความปลอดภัยเป็นการสแกนใบหน้า เราก็จะได้สแกนใบหน้าก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ซึ่งผมใช้สแกนลายนิ้วมือเนี่ย ผมก็จะสแกนลายนิ้วมือนะครับ อ่า พอเข้ามาสู่ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญเนี่ย ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญนี้ก็คือมันเหมือนกับ Timeline ของตัวเองว่าเรานั้นได้ไปที่ไหนมาบ้างนะครับ เช่นประวัติของผม มันบอกว่า อ่า เอาบรรทัดที่จังหวัดหนองคายอำเภอพลวิสัยละกัน ผมคลิกเข้าไปนะครับ ผมกดเข้าไป จะเจอว่าผมไปที่ไหนมาบ้างเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เราสามารถตรวจเช็คได้เลยว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ หากว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ อ่า สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ